สวัสดีค่ะ วันนี้มาแนะนำพระเครื่องที่ปล่อยให้เช่าบูชาค่ะ เป็นพระหลวงพ่อปานวัดบางนมโค รุ่นสู่พุทธภูมิ เสาห้า ปี สองพันห้าร้อยสามสิบหก ค่ะ สำหรับรุ่นนี้นี่เป็นพิมพ์ขี่ไก่หางพวงค่ะ โดยประวัติรุ่นนี้ในอินเทอร์เน็ตนะคะ ก็คือผงอุดนี่ใช้เป็นพระของหลวงพ่อปานนะคะ ก็คือเป็นพระเก่าพระพิมพ์หลวงพ่อปานวัดบางนมโคนะคะ แล้วก็มีมวลสารของรุ่นสู่มาตุภูมิของหลวงพ่อฤาษีลิงดำผสมเข้าไปนะคะ ออกเมื่อปี สองพันห้าร้อยสามสิบหก ที่วัดบางนมโคอยุธยานะคะ แต่ว่ารุ่นนี้ไม่ได้ทันหลวงพ่อฤาษีลิงดำท่านเสกนะคะ แต่เป็นทางวัดบางนมโคจัดทำขึ้นมานะคะนี่นะคะ ด้านนี้ก็คือผงอุดนะคะ ซึ่งจะเป็นมวลสารพระของหลวงพ่อปานนะคะ มวลสารพระหลวงพ่อปาน สมัยท่านยังมีชีวิตอยู่นะคะ แล้วก็เป็นมวลสารของรุ่นสู่มาตุภูมิของหลวงพ่อฤาษีลิงดำนะคะ ผสมกันแล้วก็อุดเข้าไปนะคะ ด้านหลังก็จะเป็นยันเกราะเพชรนะคะสภาพองค์นี้คือสวยสมบูรณ์นะคะ กล่องเดิมก็ยังมีอยู่นะคะเทียบกับขนาดเหรียญสิบบาทจะเห็นว่าองค์พระจะสูงกว่าเหรียญสิบบาทมานิดนึงนะคะ ลูกค้าท่านใดที่สนใจจะเช่าบูชาราคาอิ่มแจ้งไว้ที่ใต้คลิป พร้อมกับ ไอ ดี ไลน์ และเบอร์โทรศัพท์อิ่มอยู่ติดกันค่ะ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามและอุดหนุนสินค้าต่างๆในร้านอิ่มค่ะ ขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขกายสุขใจค่ะ สวัสดีค่ะ